ครับวันนี้ครับพามาชม ไม้ใหญ่ครับ แห่ง ช่องโอบกครับชายแดนไทยกัมพูชา นี่ครับ ทางไป ช่องโอบกครับ สวยงามทีเดียวครับ โค้งโอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศ ล้อมรอบด้วยภูเขา ป่าไม้นะครับ อุดมสมบูรณ์มากแถวนี้นะครับอุดมสมบูรณ์ครับ ทางไปช่องโอบกนะครับอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับต้นไม้ต้นนี้ครับ น่าจะเป็นต้นบกครับ น่าจะอายุน่าจะหลายร้อยปีแล้วครับนี่ นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่เดียวครับ ใหญ่มากเลยครับ เข้าไปเป็นป่าทึบเลยครับ ดูครับ ดู โคนมันครับ ใหญ่มาก ดูครับโอ้เป็นต้นไม้ที่น่าจะประมาณ นะครับสี่คนนะครับสี่คนโอบ ใหญ่ทีเดียวครับ ดูครับ มองแบบนี้นะอย่างใหญ่เลยครับแต่มองใน กล้องนี่ครับดูเหมือนไม่ใหญ่แต่ความจริงใหญ่มากครับ ป่าไม้ บริเวณรอบๆนี้อุดมสมบูรณ์ครับมีสัตว์ หลายชนิดครับ เป็นถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับที่ช่องโอบก ดูครับ ใหญ่มากเลย ฝั่งนี้ครับ ดูครับ มองมาจากไกลๆนะครับเห็นต้นนี้นะครับเด่นที่สุดเลย นะครับ สวยงามทีเดียวครับ